ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
Everyone. 하, 하, 아, 다섯 번. 잠깐만. 아니야. 딱 다섯 번만 연습할게요.
ฉันจะฝึกเพียง5 ครั้ง
Okay, sorry everyone. ทางอดใจไว้ทำไมหัวใจไม่หลับจำดึงดันจะรักเธออยู่ทางที่รู้ว่าเขามาใจแต่ยังจะรักเขาหมดหัวใจปล่อยเขาทำลายย้ำย้ำซ้ำซ้ำดมอยู่อดใจไว้ทำไมรักใครทำไงได้ใจง่ายก่อนไปไม่โทษอดใจไว้ เก่งมากตอนนี้เก่งมาก Yes! กามิน very เก่งทุกคนกามิน C C song C part this part C and again again can again 연습 딱 한 번만 다시 불러볼게요.
ฉันจะร้องมันอีกครั้งเพียงครั้งเดียว
Yes. อดใจไว้ทำไมหัวใจไม่หลับจำดึงดันจะรักเธออยู่ทางที่รู้ว่าเขามาใจแต่ยังจะรักเขาหมดหัวใจปล่อยเขาทำลายย้ำย้ำซ้ำซ้ำดมอยู่อดใจไว้ทำไมรักใครทำไงได้ใจง่ายก่อนไปไม่เธออดใจไว้อดใจไว้ที่ใจที่ใจกามิน이 부분이 발음이 정말 안 돼서 굉장히 힘들었는데 해냈어요. กามินเก่งมาก
ภาคนี้ยากมาก เพราะผมออกเสียงไม่ออกแต่ก็ทำได้
Yes. <clears throat> Okay. อดใจไว้ทำไมหัวใจไม่หลับจำดึงดันจะรักเธออยู่ทางที่รู้เขาทางที่รู้เขามาใจแต่ยังจะรักเขาหมดหัวใจปล่อยเขาทำลายย้ำย้ำซ้ำซ้ำดมอยู่อดใจไว้อดใจไว้ทำไมรักใครทำไงได้ใจง่ายก่อนไปไม่เธออดใจไว้ Okay. <clears throat> Okay, again one more and again song try.
ทั้งที่รู้ว่าเขามาใจแต่ยังจะรักเขาหมดหัวใจปล่อย รักเขาหมดรักเขาหมดหัวใจปล่อยเขาทำลายย้ำย้ำซ้ำซ้ำเขาทำลายย้ำซ้ำซ้ำ เขาทำลายย้ำย้ำซ้ำซ้ำดอมอยู่ อดใจไว้ ทุกคน together together โอเค3 2 1อดใจไว้ทำไมหัวใจไม่หลับจำดึงดันจะรักเธออยู่ ทั้งที่รู้ว่าเขามาใจแต่ยังจะรักเขาหมดหัวใจปล่อยเขาทำลายย้ำย้ำซ้ำซ้ำเดิมอยู่ อดใจไว้ทำไมรักใครทำไงได้ ได้ใจง่ายก็ไม่มาเธอ อดใจไว้ อดใจไว้ ทำไมจะไม่จำ เขาไม่เก่งมากโอเค
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ